สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้เดี๋ยวผมพามา test การฟักไข่ไรน้ำนางฟ้ากันนะครับ วันนี้เราจะใช้น้ำดื่มนะครับ หลายคนเคยลองน้ำประปามาแล้วนะครับ ทีนี้ผมให้ลองน้ำดื่มนะครับ เพราะว่าชัวร์สุดนะไม่มีสารเคมีนะครับ เมื่อคืนลืมฟักเอาไว้เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับแปดโมงยี่สิบนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูสองทุ่มยี่สิบเนี่ยมันจะครบ สิบสอง ชั่วโมง ดูว่าจะออกมามากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้คือเวลา test ฟักเนี่ยผมจะ test ฟักแค่ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับนะ ถือว่าถ้าเกิดฟักออกมาก็ถือว่าฟักเร็วมากๆนะครับนะ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะ test ฟักกันที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ววัดผลเนาะ ว่ามันออกมาเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า เอ่อเราใช้น้ำเปล่านะครับ น้ำดื่มแบบนี้เนี่ย จะเป็นยังไงเนาะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรได้เท่านี้เองนะครับ ก็จริงๆแล้วปกติผมจะใส่จนเต็มนะ เดี๋ยวมาเติมอีกทีนึงก็ได้นะครับ ตอนนี้เราใช้ไข่ไรน้ำนางฟ้านะ เป็นไข่ล็อตใหม่นะครับ ไข่ไรน้ำนางฟ้าไทย ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ เห็นผลแล้วอยากได้นะ คืนนี้เดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์นะครับ แล้วก็สั่งมาได้เลยเนาะ แต่จริงๆแล้วของผมทุกล็อตฟักดีอยู่แล้วนะครับ นะ การันตีได้ ถ้าเกิดว่าไม่ฟักก็คือ คืนได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ครับ หนึ่งช้อนนะครับ ไม่พูนนะครับ ไม่พูนนะครับ อ่ะสองช้อนนะ ก็คือเดี๋ยวผมมาเติมน้ำอีกทีนะครับ ฟักประมาณสองช้อนแล้วทำไงต่อนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะคนตามระเบียบ <laughs> นะครับ นี่นะ นี่ครับ มันก็จะลอยอยู่ที่ผิวน้ำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ช้อนก็ได้นะครับ คนนะฮะ คนแรงๆเลยนะครับ ในช่วงแรกให้มันหมุนติ้วแล้วก็จมลงไปอยู่ในน้ำนะ มันไม่จมครับ <laughs> บอกไว้เลยว่ามันไม่จมนะครับ เพราะว่ามันเบามาก หลังจากนั้นทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้น้ำมันนิ่งนะครับ พอน้ำนิ่งเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเขี่ยนะ เขี่ยที่มันอยู่ติดอยู่ตามขอบเนี่ยนะครับ ลงไป แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมีเหมือนฝุ่นอะมันเป็นเหมือนฝุ่นนะครับ ขึ้นมาติดอยู่ด้านบนแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเบาเนาะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะคนเอาไว้แบบนี้นะครับ คนไว้แบบนี้เนาะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอีกทีหนึ่งนะ แต่ของเราก็ได้คงคงได้สองรอบนะครับ เช้าแล้วก็เย็นนะ ได้เช้าแล้วก็เย็นแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คืนนี้เดี๋ยวมาไลฟ์วันเด็กนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูผลกันว่าล็อตนี้จะฟักดีแค่ไหนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องปลากัดไทยนะครับ ใครสนใจไข่ไรน้ำนางฟ้าสำหรับอนุบาลลูกปลาแรกเกิดนะครับ ก็กดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะครับ เป็นไข่ล้วนๆแบบนี้นะครับนี่ นะฮะคุณภาพดีแล้วก็อัตราการฟักดีนะครับนะสนใจอนุบาลลูกปลากดได้เลยครับ